สวัสดี ทีมงานรถพีพีวันนี้ทุกท่านนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาว น้อยหนองบึงนะครับอันนี้นั่งท่องมานะครับเห็นสองสามท่านพลาดนะครับ บ้านน้อยหนองบึงนะครับก็คือ ชื่อเหมือนจะย้อนสอนนิดหนึ่งนะครับตำรวจจับหรือเปล่าครับเนี่ย กับผมครับนายอนันตสิทธิ์สุทินรันนะครับ อยู่ที่บ้านสะเพงหมู่13นะครับเป็นพี่ของหมู่14บ้านอะไรใกล้ๆกันครับผม ก็ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ประสบการณ์จะขอมารับประสบการณ์ที่ได้รู้จักโสมแดงนะครับ ก็คือเมื่อปีที่แล้วนะครับไปประชุมอสมครับผมก็เป็นอสมครับก็ยังนั่งมองป้ายชื่ออสมของบ้านนี้ครับก็ได้รู้จักกับพี่สำเริงครับก็ซึ่งเป็นพี่สาวของคุณสำเร็จนะครับ ท่านได้แนะนำนะครับ ชุด ฉีดบำรุงนาข้าวของโสมแดงครับคือเดี๋ยวบอกนิดนึงครับตัวเองทำอาชีพค้าขายครับผม ค้าขายแต่ว่า นาข้าวจะถือว่าเป็นอาชีพรองก็ประมาณนั้นคือไม่ได้ทำเยอะ8 ไร่ครับผมทำแค่8 ไร่พอดีครับใช้โสมแดงนะครับขวดนี้นะครับ ฝาแดงฝาขาวแล้วจะเป็นอะมิโนด้วยครับ3 ชุดนะครับ3 ชุดนี้นะครับ ตอนแรกก็ว่า มันจะดีหรอ แต่ว่าเป็นคนชอบลองนะครับเป็นคือไม่อยากให้ใครโกหกได้นะครับก็ลองเมื่อปีที่แล้วเองนะครับ จริงๆก็คือจากปีก่อน ที่เห็นได้ชัดเจนคือเราลดปุ๋ยเคมีไปครึ่งต่อครึ่งนะครับปีก่อนนู้นผมแต่ได้ผมใช้ปุ๋ยอยู่8 ศอกนะ8 ถุงนะครับเนาะถุงเรียกถุงเนาะแต่ไม่ใช่ถุงหิ้วนะครับเป็นถุงปุ๋ยนะครับ แต่ถุงนะครับก็คือ พอได้มารู้ของ โสมแดงของชุดนี้นะครับจากพี่สำเริงก็คือ ปีที่แล้วผมใส่ปุ๋ยลดมาครึ่งหนึ่งแค่4 กระสอบนะครับ คือลดต้นทุนได้มากเลยนะครับ แล้วที่สำคัญคือผลผลิตข้าวนะครับ แถวบ้านเกี่ยวรถอุ้มนะครับเนาะที่เรียกเป็นอุ้มรถเกี่ยวข้าวเป็นอุ้มก็คืออุ้มใหญ่จะมี นัดละประมาณ25 กระสอบป่านะครับจากปกติผมได้2 อุ้มแต่ได้นะครับ2 อุ้มใหญ่นะครับก็ตีประมาณ50 กระสอบ ท่านเชื่อไหมครับปีที่แล้ว ผมได้เกินมาอีกครึ่งอุ้มนะครับตีไปประมาณ10 กว่ากระสอบนะครับ อันนี้คือผลที่เราเห็นชัดเจนจากโสมแดงคือเรา1ลดปุ๋ยไปครึ่งหนึ่งนะครับ2ผลผลิตเพิ่มขึ้นและที่สำคัญตอนแรกว่าจะจ้างเขาฉีดปกติผมถ้าเป็นพวกสารเคมีที่อื่นผมจะจ้างเขาฉีดนะครับแต่นี้คุณพี่สำเริงแกบอกว่าฉีดเองไม่มีกลิ่นก็เลยอยากลองเป็นคนอย่างที่บอกไม่อยากให้ใครโกหกนะครับลงทุนฉีดเองนะครับ การใช้ผมใช้ถัง 20 ลิตรนะครับเบานะครับก็คือ ถ้าจ้างเขาจะเป็นถังใหญ่แบบที่เหมือนที่ท่านอาจารย์ให้ดูนะครับคือถังใหญ่แต่เราลงทุนฉีดเราใช้ถังเล็กดูกำลังของเรานะครับ 20 ลิตร ผมจะใช้ประมาณไม่เต็มถังผมก็ลดปริมาณลงตามนั้นเอาที่เราไหวนะครับลูกฉีดแต่ช่วงเช้านะครับก่อนแดดออกนะครับอันนี้คือคนแนะนำสำหรับคนที่ฉีด พ่นพวกฮอร์โมนนะครับ ก็คือก็ ผมใช้แค่แมสปิดหน้าเราก็เห็นว่าไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรนะครับ ก็ทดสอบดูว่าลองเปิดแมสดูมันไม่มีกลิ่นอะไรนะครับเป็น เขาเรียกว่าอาหารพืชที่ว่า มันดีนะครับคือมันไม่มีกลิ่นปกติเราฉีดยาพวกอะไรทุกอย่างมันจะได้กลิ่นนะครับกลัวมากเลยจะมีกลิ่นนะครับและที่สำคัญคือตรงนี้แหละที่ประทับใจโสมแดงครับแต่คิดว่าปีนี้ก็ อาจจะได้สั่งซื้อสั่งต่อและบอกต่อญาติพี่น้องใกล้เคียงครับที่สำคัญคือ ข้าวเรานะพอไปสีปุ๊บคนถามว่าทำไมข้าวไม่สวยแท้อย่างเงี้ยเขาเจอทักมานะโรงสีที่สังเกตจะมีโรงสีใหญ่อยู่2 โลนะพี่สีเขาก็ถามว่าข้าวทำไมข้าวพี่ทำไมสวยแท้ ได้ไม่หักนะครับเม็ดสวยมากเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวค่ะท่าน เดี๋ยวขอถามหน่อย
ครับ
ลดปุ๋ยไปตั้งครึ่งแล้วโสมแดงน่ะท่านจ่ายเงินไปเท่าไหร่
1,500 กว่าบาทมาที่สำเริงเนาะเท่ากับปุ๋ยปีนั้นผมใช้ปุ๋ย บอกขอโฆษณายี่ห้อทองเพชรราคา 1,850 บาท
โอ้กระสอบเดียว
ซึ่งราคาแพงมากนะครับสั่งซื้อได้ที่สหกรณ์ ก็คือเหมือนที่ท่านบอกว่าของแพงราคาแพงมันต้องของดีแต่เขาก็ดีจริงๆแต่ผมลดไปครึ่งหนึ่ง ลดไป 5-6 พันนะครับที่ดูแล้วผลผลิตเราก็ได้เพิ่มครับผมมีคำถามไหมครับ
สุดยอดขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก